หายจากอาการเส้นเสียงอักเสบหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลล่าถาก็เดินหน้าลุยงานละครตลก comedy เรื่องลูกสาวกำนันของค่ายทีวีทันเดอร์ทันที กับบทบาทประหลาดหนุ่มแสนเจ้าชู้ ประกบกับสาวน้ำฝนพัชรินทร์ที่มารับบทแตงโมสาวเปรี้ยวซ่าค่ะ
ในเรื่องนี้เขาจะเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่อะค่ะเล่นตามที่ผู้กำกับบอกอะค่ะอาจจะมีเจ็บจริงบ้างพี่ตุ้ยว่าไง
ไอ้ไม่ไอ้ลำพังบทเจ้าชู้นี่พี่ต้องไปเรียน acting ไอ้ acting เพิ่มอยู่แล้ว acting ฮะก็ต้องไปเรียนเพิ่มมันอยู่แล้วนะอ่าฮะแต่ก็คืออย่างตรงนี้ก็แบบไม่ค่อยเป็นตัวเองอะไรไงไม่ค่อยรู้อะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นละครตลก comedy ทางทีวีทันเดอร์ก็ไม่พลาดที่จะนำสองพิธีกรคู่หา พี่โอวรุฒวรธรรม และพี่โน่เมธินีบุรณศิริ พร้อมกับพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม ที่ถึงแม้ว่าจะมีอายุมากกว่าพี่โน่แต่งานนี้ก็เห็นว่าอายุคงจะเป็นแค่ตัวเลข เพราะพี่ยิ่งยงก็ได้มารับบทเป็นลูกชายของพี่โน่ค่ะ
คือตอนแรกที่รับละครตรงนี้เขาบอกว่าให้ไปเป็นลูกชายนีโน่ฮะ เป็นลูกชายเลยเหรอใช่เฮ้ยรับ <laughs> ฟังแล้วเป็นลูกนีโน่แล้วมันดูเด็ก
ใครอายุมากกว่ากัน
ผมอายุมากกว่าเขา ครับ ก็เขาประมาณ20เขา20ผมประมาณ23ครับ
สำหรับละครเรื่องลูกสาวกำนันก็จะเดินหน้าเปิดกล้องในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ และจะออกอากาศให้ได้ชมกันทางช่อง 3 เร็วๆนี้ค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุลรายงาน